เรื่องนี้ไปดูเคล็ดลับหน้าใสที่ทำใจลำบาก
สวัสดีครับผมนายเภสัชศักดิ์ศรีสกุลชัยนะครับเภสัชกรชำนาญการศูนย์บริการสาธารณสุขสามสิบสี่โพสีนะมีคนไข้นะครับเป็นคุณยายก็มารับยา
คุณเภสัชกำลังจะจ่ายยาให้คนไข้อยู่ เอ้าเรียกครับ
คุณยายสมรรับยาแก้เบาหวานครับ
ค่ะ
เช้าเย็นหลังอาหารนะครับ
ค่ะ
ส่วนนี้ก็เช้ากลางวันเย็นหลังอาหารเช่นกันแล้วต้องทานให้หมดด้วยนะครับผมอืมเฮ้ย อุ้ย เฮ้ย
หืมอะไร
คุณยายอายุแปดสิบสี่แล้วอะแต่ดูยังสาวอยู่เลยอะดูยังไงยังไงก็ไม่เหมือนคนอายุแปดสิบสี่ดูเหมือนหกสิบต้นๆเท่านั้นเองอะ
เหรอ
เออว่ะ
ครับนี่แสดงว่าคุณยายเนี่ยต้องมีเคล็ดลับแน่ๆเลยอะผมผมขอเคล็ดลับหน่อยสิทำยังไงถึงจะหน้าดูเด็กอายุหกสิบต้นๆแบบนี้ครับ
อ๋อก็ไม่มีเคล็ดลับอะไรมากหรอกค่ะ
ยังไงครับคุณยายยังไงครับ
อุ้ยบอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว
เคล็ดลับก็คือมันรับยาให้แม่มันรับยาให้แม่
หา
ฮะ
แม่อายุแปดสิบสี่
ฮะ
ส่วนฉันห้าสิบกว่ายังไม่ถึงหกสิบเว้ย
ครับครับครับอ๋อครับยังไม่ถึง
ว้า ยตายตายเคล็ดลับอำมหิตมากคุณเจ้าหน้าที่กลายเป็นด่าเขาว่าหน้าแก่ซะงั้นโอ้โหพลาดว่ะ
คุณยายอายุตั้งแปดสิบสี่แล้วนะเด็กอยู่ยังไม่แก่อะไรเงี้ยไม่เหมือนที่อายุแปดสิบสี่เลยอะดูน่าจะอายุสักหกสิบอะไรอย่างเงี้ยดูแลตัวเองดีจะขอสูตรฉันมารับยาให้แม่
อืม
เกมเปลี่ยนคงต้องถามใหม่ มีเคล็ดลับอะไร รักษาหน้าแตกไหม ต้องการด่วน
ขอขอบคุณคุณไพศาลศักดิ์ศรีสกุลชัยเภสัชกรชำนาญการศูนย์บริการสาธารณสุขสามสิบสี่โพสีเจ้าของเรื่องสอบถามเคล็ดลับ